ใครถามว่าแกะน้ำแข็งทำไมเหงื่อออก
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงลองมาแล้ว
เออจริง
<laughs> ลองแล้วใช่ไหม
เหนื่อยเหนื่อย
ทำไมเหงื่อออก
แล้วตอนชำนาญแล้วเนี่ยเคยมีพลาดบ้างไหมจริง
มีพร้อมอย่างดีเลยพอขึ้นปุ๊บต่อตัวสุดท้ายคำนวณน้ำหนักไม่ดีล้มโคมเรียบร้อยเดินทิ้งเดินหนีเลยจบ
ล้ม
เอาละครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านทวีโชคหมูกระทะนะครับผมหลังจากที่พี่สุพจน์นะสอนเราตัดน้ำแข็งกันเราจริงจังกันมากเลยนะครับเราเลยพาพี่สุพจน์มาทานหมูกระทะกันที่ร้านทวีโชคหมูกระทะนะครับ
ครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยเพิ่มเติมนะครับเกี่ยวกับชีวิตพี่สุพจน์เนาะเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจากน้ำแข็งมาเป็นเตา
เมื่อกี้เราเย็นกันนะตอนนี้ร้อนเต็มไอหน้ากันไปหมดแล้วฮะ
นี่ร้อนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ที่บอกเนาะเราอยู่กันที่ร้านทวีโชคหมูกระทะนะครับตั้งอยู่ที่ตรงข้ามโรงเรียนเซนฟังนะครับ
ครับผม ก็อยู่ในเมืองทองธานีของเราเนี่ยแหละนะรายการแม่เมืองทองเราพามาร้านอาหารนะซึ่งร้านนี้ก็เป็นร้านหมูกระทะชื่อดังร้านหนึ่งทอง
ครับ เป็นร้านหมูกระทะ มีที่จอดรถด้วยแล้วก็ตอนนี้ประมาณเกือบ6 โมงนะครับอากาศดีเลยใครสะดวกมาได้เลยนะครับร้านอาหารจะบอกว่าเขาไม่ใช่บุฟเฟ่ต์นะเขาจะเป็น
เป็น à la carte ซึ่งเมนูนะเขามีชื่อเซตเมนูที่แบบเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะ4ชุดหลักที่เห็นก็มีแบบชุดถูกหวยชุดถูกหวยก็เป็นชุดใหญ่เนี่ยวันนี้เรากินชุดถูกหวย
à la carte ยังไงบ้าง วันนี้เราถูกหวยมา
นะชุดแล้วก็มีชุดเงินออกอย่างเงี้ยก็คือชุดที่เป็นอีกระดับนึงก็คือแบบเต็ม full steam อีกอันนึงนะครับรองลงมาแล้วก็เป็นชุดกลางเดือนก็จะแบบถูกลงมาหน่อยแล้วก็ชุดถูกสุดก็จะเป็นชุดหวยแดก ใครที่หวยแดกก็อาจต้องใช้ budget ประหยัดนิดนึงก็มีชุดหวยแดกให้ทานนะครับ
ก็เลือกได้นะครับจริงๆคือมันก็อิ่มพอๆกับบุฟเฟ่ต์สำหรับคนที่อาจจะมาทานกับแฟนแล้วแฟนอาจจะไม่ได้กินเยอะอะไรอย่างนี้เราก็สั่งชุดที่มันแบบ 3-4 คนแล้วก็กินกันได้เลยนะครับ
ซึ่งนี่ก็เยอะนะที่ชุดถูกหวยเราเนี่ยก็คือเนี่ยกินกัน3คนนี้แน่นๆเลยอ่ะ
เยอะเยอะเยอะ ถ้าอย่างนั้นแล้วอ่ะเดี๋ยวเรา
กินก่อน
เลย <laughs> กินก่อนคุยนะ พี่โทษปกติทานหมูกระทะไหมครับ
<laughs> เป็นไง
ปกติก็ชอบกินอยู่นะทานอยู่บ่อยๆ
ในเซตนะก็มีทั้งซีฟู้ดนะไม่ว่าจะกุ้งปลาหมึกกรอบแมงกะพรุนปูอัดนะมีอะไรอีกฮะ
เต้าหู้
เต้าหู้เต้าหู้
เต้าหู้แล้วก็หมูนะอยู่ด้านล่างหมูด้านล่างปกติพี่เลิกงานพี่
สามชั้นนะหมูสามชั้น
hang out หรือว่าทานข้าวที่ไหนเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่อะส่วนมากจะกลับบ้านเลยไม่ค่อยได้มารีแลกซ์ทานอะไรเท่าไหร่
เชื่ออยู่นะเพราะเราแบกเลื่อยแบกอะไรก็เหนื่อยจริง
เออจริง จะบอกว่าที่เนี่ยไม่ได้มีแค่หมูกระทะเขามีพวกแบบอาหารเครื่องเคียงด้วยไก่ทอดยำส้มตำอะไรเงี้ยมีหมดนะครับใครชอบก็มาโดนได้เขาอันนี้อะไรครับ ยำแซลมอนครับ อ๋อยำแซลมอน
น่ากินปะล่ะน่ากินปะล่ะยำแซลมอนนะฮะ
หน้าตาดี
จะบอกว่าผมไม่กินเผ็ดนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้บอกเขาว่าไม่เผ็ดเราก็จะลองกันโดๆแบบนี้เลยนะครับชิมเลย โอ้ยแซลมอนหนามากครับเยี่ยมเลยครับอ้าวพี่สุพจน์
เข้าเรื่องแกะน้ำแข็งกันบ้างพี่สุพจน์จากที่เราเห็นนะแกะได้ชำนาญขนาดนั้นนะพี่แกะมากี่ปีแล้วนะ
เฉพาะทำงานที่เนี่ยปีนี้เป็นปีที่8แล้วก่อนหน้านั้นทำงานที่โรงแรมเก่าทั้งหมด17ปี
หมายถึงรวมที่นี่แล้ว
ยังไม่ได้รวม
ยังไม่รวมที่นี่ก็คือทำอยู่โรงแรมแกะน้ำแข็งมา17ปี
17 บวก 8
17ปี
ก็คือเท่ากับว่าเรียนจบมาแล้วทำน้ำแข็งเลยป่ะพี่
ไม่ฮะก็ทำพวกงานเกี่ยวทางด้านศิลปะแหละเป็นพวกนิตยสารเรื่องสั้นออกแบบปกเขียนภาพประกอบเรื่อง
วาดอะนะวาดภาพ
อ๋
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
อ
ก็เปลี่ยนไปเรื่อยอ่ะส่วนมากจะทำงานเกี่ยวทางด้านศิลปะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วพี่สุพจน์เรียนจบอะไรมาครับ
ก็จบทางด้านศิลปะคณะจิตรกรรมสากล
คือพี่ชอบเกี่ยวกับศิลปะมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
ใช่ รู้สึกว่าจะชอบตั้งแต่เรียนอยู่ประถมมันก็ชอบแล้วงานศิลปะนี้จะได้เกรดที่ดีๆได้มาตลอด
จากที่วาดรูปวาดอะไรอย่างเงี้ยมันเริ่มแกะได้ไงอ่ะ
งานศิลปะพี่ว่านะพื้นฐานทักษะมันอยู่ที่การวาดรูปก่อนถ้าคุณวาดรูปได้คุณก็สามารถจะต่อยอดงานศิลปะหลายๆแขนงได้ไปปั้นได้แกะได้ถ้าคุณดออี้เป็นนะ
ครับ อันนี้ต้องไปเรียนกับใครที่ไหนไหมครับตอนแรกอ่ะ
เออแล้วพี่ฝึกเอออยากรู้จริงๆว่าฝึกยังไงอะ
พี่ฝึกเองไม่มีใครสอน
อยู่ๆพี่ก็ซื้อน้ำแข็งมาแล้วก็มาฉอๆอย่างนี้เหรอ
เออใช่มันจะเป็นยังไงอะ
ไม่ใช่เราดูจากนิตยสารของญี่ปุ่นอ่ะมันมีหนังสือญี่ปุ่นอยู่สมัยก่อนเป็นรูปแกะสลักน้ำแข็งเขาจะทำเป็นช็อตๆๆๆมาบอกวิธีการแกะตั้งแต่เริ่มต้นยันขั้นสุดท้ายการแบ่งของน้ำแข็ง
เออ
แล้วพี่เอาน้ำแข็งที่ไหนมาแล้วพี่แบบทำตรงไหนทำอะไรยังไง
อ๋อ
คือมันไม่ใช่แช่เย็นเองแล้วอยู่ๆก็บิดมาใน
เออ
ไม่ใช่
ตู้เย็นแล้วก็แกะเองอะพี่
เริ่มแรกเลยอ่ะมีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งอะนะเขาติดป้ายประกาศว่าเขาจะรับช่างแกะสลักน้ำแข็งด้วยความที่พี่ชอบอะนะพี่ว่ามันเป็นงานที่ท้าทายก็เลยเข้าไปสมัคร
ตอนนั้นก็ยังทำไม่เป็นใช่ไหมฮะ
ไม่เป็นแต่คิดในใจว่าตัวเองอะทำได้เพราะเราศึกษาจากหนังสือมาแล้วมันก็เหมือนกับแกะโฟมแกะอะไรพวกนี้ละมั้งพี่ก็ไปสมัครก็มีเชฟเหมือนกับเราต้องไป
หนังสือมาแล้วอ่า
test อะเขาถามว่าแกะได้ไหมด้วยความที่อยากทำไงก็เลยบอกได้แต่ก็ออกตัวนิดๆว่า
ครับ
ไม่เก่งนะ
ไม่เก่งอ่ะแต่จริงๆไม่
เก่งนะ
อ่า
เคย
เออ
ทีนี้พี่ก็ต้องวิ่งไปหาอุปกรณ์หาสิ่วหาอะไรก็ไปยืมหยิบยืมเพื่อนมั่งเอามาใช้ดูก่อนจนวัน test ก็มาแกะรู้สึกว่าเชฟเขาอยากได้ลูกหงส์อยากให้แกะให้ดูอ่ะ
อืม
พี่ก็แกะให้ดูแกะได้นะเอาลายโครงสร้างอะไรได้หมด detail รายละเอียดที่พี่ว่ามันยังไม่ได้
อืม
<laughs> เชฟเขาโอเคนะ
อ๋อเขาก็ยังโอเคใช่ไหมอืม
<laughs> ต้องขอบคุณเชฟนะที่ให้โอกาสใช่เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นช่างแกะสลักน้ำแข็งพอได้ทำงานที่นั่นปุ๊บแล้วก็มันจะมีงานแต่งงานอะไรมีเข้ามาตลอดอ่ะเราก็ฝึกฝนมาเรื่อยฝึกฝนมาเรื่อยจนเกิดความชำนาญคราวนี้ก็สามารถแกะลูกอะไรต่ออะไรได้
เอามาเพิ่มแล้วมาเพิ่มแล้ว
นี่อันนี้คืออะไรเอ่ยยำกุ้งสดปะ
ตำป่ะเหรอตำหรือยำปากเป็ดทอดมีด้วยนะไม่ได้หากินง่ายๆร้านนี้มีนะครับปากเป็ดทอดโอ้โหแล้วทอดมาซะแบบ สีกำลังฉ่ำเลยต้มมันกุ้ง ต้มมันกุ้งอ่ะแล้วก็ไก่ป๊อปมาไก่ป๊อปมาฮะมีหลากหลายนะ
ไม่ใช่เฉพาะหมูกระทะอย่างเดียว
ไม่ใช่หมูกระทะอย่างเดียวจริงๆคือเหมือนแบบมีทุกอย่างจริงๆแล้วพี่ก็แกะอยู่โรงแรม
อาหารตามสั่งด้วย
17 ปี
17 ปี
ใช่
เริ่มประกวดตั้งแต่ตอนโรงแรมป่ะครับมาเริ่มประกวดที่นี่
ประกวดตั้งอยู่ที่โรงแรมเก่าแล้ว
อ๋ออ่ะเล่าให้ฟังเวทีแรกหน่อยพี่
อ่า
ที่ไปเริ่มประกวดยังไง
ก็เดินสายประกวดบ่อยนะเกือบทุกปีอ่ะเริ่มจากไม่ได้เหรียญเลยรางวัลชมเชยแล้วก็มาเป็นเหรียญทองแดงแล้วก็มาเป็นเงินแล้วก็มาเหรียญทองความฝันสูงสุดของนักแกะช่างแกะสลักน้ำแข็งคือ
อืม
The Best ถ้าใครได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วเก่งมันเป็นรางวัลที่สูงสุดแล้วครั้งสุดท้ายที่พี่ลงประกวดอ่ะพี่ไปแข่งที่หัวหินเป็นงานเทศกาลอาหารหัวหินก็ไปเจอกับ
อือฮึ
เชฟประกรณ์คุณแก้วแกเป็นเชฟไอคับวิ่งอยู่ที่ Impact คุยกันถูกคอแกก็เลยชวนพี่มาอยู่ที่นี่ด้วยมาอยู่ Impact ก็ตัดสินใจว่ามาดูก่อนมาดูพื้นที่ก่อน
อ่าฮะ
ก็ชอบอ่ะ
อ่าฮะ
อุปกรณ์ครบเครื่องมือครบตู้เย็นอะไรเขามีครบหมดอ่ะสามารถเก็บน้ำแข็งได้ประมาณ60ก้อนประมาณนี้ครับ
ก็คือถือว่าพี่ก็จะมีห้องซ้อมที่ดีด้วย
อ๋อ
ที่ดีด้วยแล้วก็อาจารย์เอกแกก็เป็นนักล่ารางวัลเหมือนกันก็ปีแรกที่พี่เข้ามาทำพี่ลงประกวดงานไทเฟก
ถูกไหม
อ๋อไฮเฟกเลย
จัดที่ Impact เนี่ย
ไฮเฟกนี่งานใหญ่นะ
ใช่งานใหญ่ก็ลงทั้งประเภทเดี่ยวแล้วก็ประเภททีมประเภทเดี่ยวที่ได้
อ่า
The Best
จำได้ไหมรูปอะไร
รูปมวยไทยชกกัน
ท่าอะไรท่าอะไร
เหยียบเข่าอ่ะ
อ่าอ๋อ
แล้วก็ง้างที่พร้อมจะชกลงไอ้ตัวล่างก็ตั้งรับอยู่ก็ได้
ง้างง้าง
The Best ไปประเภททีมก็ลงกับเชฟประกรณ์คุณแก้วนี่แหละตอนนั้นที่แกะรูปพญาครุฑยุดนาคได้ The Best อีกอ่ะ
กวาดเดอะเมสสองอันเลย
ใช่ปีแรกที่พี่มาทำถือว่าประสบความสำเร็จนะ Impact กวาดเรียบทั้งเดี่ยวแล้วก็ทีม
มาปีแรกได้แชมป์แบบรัว
ก็มันอยู่ที่เราขยันฝึกฝนด้วยเพราะงานพวกนี้ผมจะบอกให้มันมีอยู่3อย่างที่จำเป็นเลยร่างกายต้องสมบูรณ์ขยันฝึกฝนแล้วก็สมาธิสำคัญมากต้องนิ่งเพราะบางคนที่เขาลงประกวดอ่ะคุณมีฝีมืออ่ะคุณแกะเก่งจริงอ่ะแต่ว่าคุณไม่เคยลงประกวดเลยคุณไปลงไปในสนามเนี่ยขาคุณสั่นคนมาดูเยอะดูเยอะมันกดดันอ่ะเราต้องทำอะไรที่มันแข่งกับเวลาถ้าเป็นประเภทเดี่ยวเนี่ยนะเวลาพักทานน้ำเนี่ยมันแทบไม่มีพอแค่ชั่วโมงเดียวมันกดดันเวลาที่ว่า
อืม
ตอน
เขากำหนดเวลา
แล้วตอนชำนาญแล้วเนี่ยเคยมีพลาดบ้างไหมแบบวันจริง
มีซ้อมอย่างดีเลยพอขึ้นปุ๊บต่อตัวสุดท้ายแล้วฐานไม่ดีคำนวณน้ำหนักไม่ดีล้มโคมเรียบร้อยเดินทิ้ง
ล้ม อืม
<laughs> เดินหนีเลยจบ
เซ็งไหมตอนนั้นอะ
ไม่ได้รางวัลเต็งซ้อมมาเหนื่อยแล้วมันไม่ได้โชว์ใครไงก็ธรรมดากีฬามีแพ้มีชนะ
มันก็นะ
ปีหนึ่งนี่มีแข่งกี่เวทีพี่
ถ้าที่ Impact เนี่ยปีแรกที่พี่เข้ามาเนี่ยเป็นปีสุดท้ายของงานไทเฟกแต่ก่อนหน้าที่พี่มานี่มีทุกปีพอพี่มาปีสุดท้ายที่พี่ได้ The Best ก็เลิกไปเลยจบ
เฮ้ยเท่ากับพี่เป็นคนสุดท้ายดิเหรอ
เฮ้ยพี่เป็นคนสุดท้ายที่เป็น The Best เหรอ
ใช่
เชี่ย
เพราะว่ามันไม่คิดว่ามีใครจะมาทำได้มากกว่านี้แล้วแบบพี่เขาเลยหยุดให้แชมป์นี่เป็นพี่ไปถือแชมป์เป็นคนสุดท้าย
ไม่รู้เหมือนกันพอพี่มาแข่งปุ๊บพี่ได้แชมป์ปุ๊บเขาก็เลิกจัดไปเลยหลังจากนั้นพี่ก็ลงประกวดทุกปีอ่ะก็จะได้เหรียญเงินมั่งเหรียญทองมั่งทองแดงมั่งสลับปรับเปลี่ยนกันไปอ่ะ
เอานี่ออก ปกติเวลาพี่แกะน้ำแข็งพี่ได้เอาผลงานไปโชว์ใครที่ไหนไหม
ก็ส่วนมากพี่จะลง Facebook
อืม
งานที่ทำอยู่ประจำหรืองานประกวดอะไรก็พี่ก็จะลง Facebook ไว้
ก็คือผลงานลงทำเสร็จปุ๊บเราก็ถ่ายลงอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ลงไว้ถามว่าลงไว้ทำไมคืองานบางชิ้นอ่ะเราไม่สามารถที่จะกลับมาทำอีกได้เราเก็บเอาไว้ดู
เออ อ๋อ
เก็บไว้ดูตอนที่เราเลิกทำอาชีพนี้ปุ๊บเราสามารถย้อนกลับไปดูว่าเมื่อก่อนเราเคยแกะรูปนี้แกะรูปนี้เอ๊ะเราทำได้ด้วยเหรออะไรประมาณนี้เก็บไว้ดูเก็บไว้ดูเองแล้วก็เวลาเราทำงานอ่ะสามารถเลือกย้อนกลับไปดูได้
ว่าเราเคยทำแบบไหนไว้
ใช่บางครั้งให้ลูกค้าดูอย่างเงี้ยเราอธิบายด้วยคำพูดว่ารูปเนี้ยมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เขาไม่เข้าใจหรอกต้องเห็นเป็นรูปธรรมเป็นของจริง
เนะ พอพี่พูดอย่างนี้เราเข้าใจขึ้นมาเลยนะว่าการแบบถ่ายไปแล้วแบบเพราะเราคงไม่ได้กลับมาทำงานนี้อีกอะเหมือนเราบันทึกไว้ว่าเราเคยทำงานชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้ไว้
ใช่เพราะคุณสมบัติของน้ำแข็งก็อย่างที่ว่ามันละลายใช่ไหมมันไม่ได้คงที่อยู่เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นเราทำเสร็จเราก็เก็บไว้ใน
เออ
Facebook บางทีลูกค้าเขาอยากได้รูปเนี้ยแต่เราเอ๊ะมันแกะยังไงเราก็ยังย้อนเข้าไปดูอ๋อมันเป็นรูปนี้อะครับคราวนี้ทบทวนความจำเราก็ทำได้แล้วมันไม่ยากแล้วหรือเก็บไว้ให้ลูกหลานดูก็ได้เวลาเราทำไม่ไหวเราเลิกแล้วอะไรประมาณนี้
โอ้ยพี่แค่พี่ถ่ายเก็บไว้ดูเองผมว่า
สุดยอดแล้ว
มันก็เพียงพอที่จะถ่ายได้ถ่ายแล้วจริง
เก็บไว้ดูเองครับแล้วทีนี้
เออ
เออจริงนะ
แบบว่ามัน มีคนเขามาขอเป็นเพื่อนเขามาติดตามงานเราก็มีส่วนมากจะเป็นพวกต่างชาติเยอะ
อืม แล้วงี้เขามาเม้นชื่นชมพี่แล้วพี่รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจดีใจที่มีคนที่ชอบงานศิลปะชอบงานเราอ่ะ
อืม
งานประเภทนี้ก็ยังชอบอยู่ก็โอเคอ่ะ
อ่า
รู้สึกดีใจและภูมิใจอ่ะ
มีลายไหนที่รู้สึกชอบหรือภูมิใจเป็นพิเศษไหมที่ลง
นะ มวยไทยเป็นรูปที่เคยออกรายการ Super Hundred น้องเคยดูไหม
พี่จิ๋วปะเอ้ยพี่ซุปปะ
พี่ซุปพี่ซุปพี่ซุป
พี่ซุป
เออใช่ใช่ใช่พี่ซุป
พี่ซุปเออเหมือนซุปพี่จิ๋วอะเออ
น้องเคยดูไหมอ่ะ
อ่าเคยดูเคยดูเคยดูเออ
เราดูซูเปอร์จิ๋ว
เออ
เคยดูสมัยเด็กๆดูซุปเปอร์จิ๋ว
มันช่วงโควิดอ่ะทางทีมงานเขาติดต่อพี่มาเขาอยากได้รูปมวยไทย
อ๋อเขาบอกรูปมาเลยว่าจะเอารูปอะไร
เขาบอกเขากำหนดหัวเรื่องมาก็มาแกะกันที่ Impact เมืองทองนี่แหละรู้สึกว่าจะชื่อฤาษีบทยาคือเหยียบเข่าแล้วก็ใช้ศอกขยี้หัวงานนี้ชอบมากตอนแรกที่เขาติดต่อมาเขาติดต่อมาเหมือนกับไปในนามส่วนตัวแต่ทีนี้เราคุยกันในทีมว่าขอเป็นทีมได้ไหมขอเป็นทีมคือว่าเป็นทีมของ
อืม อิมแพค อ่า
Impact เมืองทอง
ก็คือใช้ชื่ออิมแพคเมืองทองไป
ใช้ชื่อ Impact เมืองทองแล้วช่วงเวลาที่ถ่ายทำเนี่ยก็ให้เขาเอ่ยถึงสถานที่
ครับ
ของ Impact เราบ่อยๆย้ำๆหลายๆครั้ง
อืม อืมครับ
เหมือนพี่ไปขอเขาว่าช่วย mention ถึง Impact เยอะๆหน่อย
ประมาณนี้ให้เขาพูดคำว่า Impact เยอะๆ
อ่า
สถานที่ที่เราทำงานอยู่เนี่ยเพื่อพูดง่ายๆเราต้องการโปรโมทให้ Impact เราด้วยเป็นองค์กรที่เราทำอยู่เราก็ต้องการสร้างชื่อเสียงให้เขาด้วยแล้วก็มันได้ทั้งตัวเราแล้วก็ทางกับองค์กรที่เราทำด้วยขนาดพี่
อ่า
อะไรขนาด
อยู่เบื้องหลังนะพี่แกะก็เห็นแค่แวบๆแบบแวบๆอะไรเงี้ยแต่พี่ก็ภูมิใจละ
อืม
อ่า
พี่ทำงานมาหลายสิบปีแกะมาเหนื่อยขนาดนี้แบบบางทีก็กดดันเย็นมืออะไรเงี้ยอะไรพี่อะไรที่ทำให้แบบพี่รู้สึกว่าพี่รักอาชีพนี้แล้วถึงได้ทำมาได้นานขนาดเนี้ย
ชอบก็อย่างที่ว่าพี่จบทางด้านศิลปะมางานน้ำแข็งก็เป็นศิลปะอีกแขนงหนึ่งพูดง่ายๆว่าประติมากรรมน้ำแข็งซึ่งเขามีเวลาที่จะอยู่กับเราไม่ได้นานหรอกแต่ว่าเขามีเสน่ห์เวลาเราแกะเสร็จแล้วเนี่ยคุณสมบัติเขาจะใสมากเหมือนกับแก้วที่เจียระไนแล้วพี่ชอบเพราะว่าทำงานทางด้านศิลปะอย่างอื่นอ่ะมันไม่ตื่นเต้นนะ
<laughs>
แกะน้ำแข็งเนี่ยพี่ว่ามันท้าทายอ่ะและอีกอย่างเวลาเราแกะเนี่ยเราเหมือนกับเราออกกำลังกายด้วยนะเราไม่ต้องไปออกฟิตเนสเราไม่ต้องไปทำอะไรหรอก
เคล็ดลับเคล็ดลับ
ใครถามว่าแกะน้ำแข็งทำไมเหงื่อออก
เหนื่อยจริงเหนื่อยจริงลองมาแล้ว
เออจริง
<laughs> ลองแล้วใช่ไหม
เหนื่อยเหนื่อย
อืม
ทำไมเหงื่อออก
มันไม่ใช่แค่หนักนะมันเกร็ง
<laughs>
<laughs> นะครับก็น้องๆหนูๆใครอยาก เป็นช่างแกะสลักน้ำแข็งเนี่ยในยุคนี้พี่สุพจน์ขอคำแนะนำหน่อย
ถ้าน้องๆอยากเป็นช่างแกะสลักน้ำแข็งนะครับพี่ว่าต้องศึกษาเรื่องทักษะทางด้านศิลปะน้องๆต้องหัดเขียนภาพเขียนรูปให้ได้ก่อนถ้าคุณเขียนรูปได้อันนั้นคือทักษะของคุณแล้วคุณสามารถต่อยอดอะไรได้เยอะมากใครที่สนใจลองศึกษาดู
แอะ
จาก YouTube ดูจากอะไรก็ได้
ดูจากเฟซพี่ได้ไหม
ได้เฟซพี่ก็ได้
ดูจากเฟซพี่ได้เนาะเดี๋ยวขึ้นให้เนาะ
ลองศึกษาดูนะ
เข้าไปดูในงานพี่ได้เนาะ
ครับพี่ว่ามีเสน่ห์นะงานพวกนี้น่าลองดู
มันเห็นอย่างนะว่าคือถ้าเราชอบอะไรอะเราเอาความชอบไปที่ตั้งแล้วความชอบเนี้ยมันจะพาเราไปทุกที่มันจะพาเราไปในที่ที่เราไม่เคยไป
ใช่ ทำได้ดีด้วยเพราะเราชอบคุณจะทำอะไรก็ช่างถ้าคุณชอบคุณทำได้ดีแน่นอน
ถูกไหม ยินดีที่ได้มานั่งคุยกันในวันนี้มากๆนะครับเนื้อหาเราเข้มข้นเราไม่เคยได้มาคุยเขาเรียกเป็นศิลปินไหม
อืมใช่
ก็น่าจะได้นะ
ศิลปินนะ Art Carving
เป็นเกียรติกับรายการด้วยที่แบบว่ามีศิลปินระดับเนี้ยพี่สุพจน์แบบไปแข่งไปเป็นแชมป์มาหลายที่อะมาพูดคุยกับเรา
ใช่ คือถ้าพี่เอาเหรียญแชมป์พี่มาคล้องคอนี่คือคอพี่หักเลยปะ
<laughs> ไม่ถึงขนาดนั้น
<laughs>
<laughs> คงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็หนักพอ
ใช่ไหม
อ่า
สมควรถ้าแขวน
ยังไงฝากช่องทางพวกเราด้วยนะครับเหมือนเดิมครับ Impact Career Facebook YouTube แล้วก็มี TikTok ด้วยนะครับยังไงฝากไปกดติดตามให้ด้วยนะครับเราจะมีคอนเทนต์ฟีดไปให้เรื่อยๆเนาะแล้วก็ใครอยากรู้เรื่องราวอะไรในเมืองทองหรือว่าอยากพาไปรู้จักกับใครที่ไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้เหมือนเดิมนะครับเราจะพาไปรู้จักแล้วก็พาไปชมแล้วก็พาไปกินด้วยนะตอนนี้ก็อยู่ที่ร้านทวีโชคหมูกระทะเนาะก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับ
ครับผมก็ถ้างั้นสำหรับวันนี้ผมอะตอมและเกมและพี่สุพจน์นะครับผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับ